มื้อนี้กุมารทองมากินน้ำแดงอย่างดีครับพี่ครับ เขียนเลขให้ 3 ตัวครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะ วันนี้แอดมินเดินทางมาบ้านน้องบูมครับผมเนาะ น้องบูมเดอะมหัศจรรย์เด้อพี่น้องเด้อ เอามาติดตามแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง วันนี้น้องบูมเพิ่นจะรำถวายปู่นาคราชเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มารอติดตามรับชมบรรยากาศไปนำกันครับ
สีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายัง วาจา จิตตัง อะหัง วันทามิ นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ ปิโย นาคัง ขันธะมะลิตัง
มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ ตกแต่งไว้ เพื่อบูชา น้อมบูชา นมใส่หัว น้อมบูชา นมใส่หัว บูชาทั่วพื้นบาดาล เนาแดนแคว้นสถาน เนาแดนแคว้นสถาน คุ้มเมืองบานบารมี วรการในเทื่อนี้ วรการในเทื่อนี้ แต่งบายศรี ถวยสมมาน้อมสังกา บูชาปูสา พินอยู่เคียงผู้ยา
กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคเทวโรสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคายานาคิเนสีวโนมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคาขันธปริทัง
บาดนี้ฤดีมงคลสุวรรณเบิกยศมนต์เตรียมประทานพร ขอข้านบประนมกรถวายพรนกนิ้วอัญชลี ชัยวจีพระแดงป่วยถวายประสิทธิพรชัยมงคล น้อมใน โอบอารีล้อมว่าที่ไทยขวัญวรมวลเดียวดังธรณีสะสมบันไลแสง อหิดาสวรรค์นำแม่ ทิพเทพ
น้อมใจถวายเสียงเสพสำเนียงงานทรง องค์นาคา พระกรไทยให้ได้สู่ลำดู วันธนาน้อมพร้อมผ้ามาลา ห้อยบุพามาลัยสายมือปานมน้อง องค์เป็นจอมเมืองเฮามวลเฮาได้สนเพิง เพิ่นสวยยามการสวลอยบ่มีห้องว่าหาง วาระการมือนี้สิไขต่อกระแสเสียงเคียงคู่บารมีองค์พระศรีสุโธเจ้า กับทั้งจอมเมืองเฮาปทุมมาเทวีทาน ขอให้สุขสำราญดังโพคำเพิงคง ปกคุ้มค่า
เอาครับผมเนาะดูบรรยากาศไปด้วยกันครับผมเนาะ
เจริญ
เป็นลำบวงสรวงเนาะองค์ปู่พญานาคครับ เนาะเป็นน้องบูมครับผมเนาะปู่มา ตำตึงเนาะพี่น้องปู่มาประทับร่างน้องบูมครับผมเนาะ โล่งตึงเลยพี่น้องเด้อ นะเพราะว่าหลังออกพรรษามายังบ่ทันได้รำถวายจักเที่ยเอาพี่น้อง ดูไว้เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังได้อพี่น้องเด้อ เอามาแล้วพี่น้อง เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมเนาะ เอาพี่น้องเนาะรับชมรับฟังไว้เพื่อให้เป็น เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมเนาะสำหรับ เพิ่นรำถวาย เนาะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางก็จังรอนำกันเนาะพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าเพิ่นจะออกมาเป็นแบบใด
เป็นคล้ายๆกุมารมากครับพี่ครับ คล้ายๆว่ากุมารมาหาครับพี่ครับ เป็นเล่นครับพี่ครับ
โอ้
กุมารกินน้ำแดงเมื่อกี้ครับพี่ครับ
โอ้
กุมารมาเขียนให้แล้วครับพี่ครับ
065
065ครับพี่ครับ 065ครับพี่
นกแท้ผสมถั่งเช่าสีทองโสม
0
065 ด้วยครับพี่ครับ
เห็ดหลินจือ
ทางใต้เป็น 06
อืม
เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้065ข้างล่างเป็น06ครับพี่ครับ
อืม
อืม
065ข้างล่าง 06
06 ครับผม
โอ้
065ข้างล่าง06ใครเสียบเอาหัวขึ้นหัวลง
กำลังไปซื้อมาให้เด้อ
อืม
เดี๋ยวเขียนใหม่ใช่ไหมเนาะ
เออ
น้ำแดงครับพี่ครับอันนี้คือฝีมือ
อื ม
กุมารทองคนเขียนให้ครับพี่ครับเมื่อกี้เป็นกุมารมาเนี่ยเมื่อกี้เพิ่นแล่นเหรียญอยู่
06คือ0แม่นบ่06 06เนาะ
06 06
อืม
เห็นชัดเนาะครับ FC ครับ
065 แล้วก็
ครับ
06 เด้อพี่น้องเด้อ
065กับ06ครับ FC ครับเดี๋ยวสิไปเขียนใหม่อีกทีหนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้มันตัวน้อยอยู่ครับ FC ครับ
ครับผม
ฟังเพิ่นเฮ็ดไป
เอาครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของน้องบูมครับผมเนาะกุมารน้อยมาเขียนให้ได้เพียงเด้อเอาไปรุ่นโชครุ่นดวงกันวันที่1 ธันวาคมครับเนาะ3ตัวเม็ดเดียวสำหรับ แนวทางจากน้องบูมครับ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆไปน้ำกัน แล้วขอให้เห็นขอให้มีโชคครับผมสำหรับคลิปนี้ มันๆเฮงๆรวยๆปังๆ สวัสดีครับ